ได้เตาอบมาใหม่อีกแล้วค่ะ รอบนี้เป็นของ Seagull ขนาด หกสิบ ลิตร ตัวนี้กำลังไฟอยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์ ปรับอุณหภูมิได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส มีฟังก์ชันการปรับไฟถึง หก ฟังก์ชัน และสามารถตั้งเวลาอบสูงสุดได้ถึง หกสิบ นาที เตาอบ Seagull ขนาด หกสิบ ลิตรเขาก็จะมีใบรับประกันมาให้ด้วยค่ะ มีคู่มือถาดดำแล้วก็ตะแกรง มีแกนเสียบเวลาอบไก่ แล้วก็ที่คีบถาดด้วยค่ะ เวลาเหมียวได้เตาอบมาใหม่ เหมียวก็จะต้องทำการเผาเตาก่อนค่ะ โดยใส่ถาดและทุกอย่างที่เขาให้มาไปในเตา แล้วที่สำคัญเราจะมาเช็คอุณหภูมิกัน โดยการวางเทอร์โมมิเตอร์เข้าไปด้วย เพื่อวัดอุณหภูมินะคะว่าเตาอ่ะไฟตรงไหม จากนั้นก็เปิดเวลาให้สุดเลยค่ะ หกสิบ นาที แล้วก็ปรับอุณหภูมิสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ องศา ตัวนี้เหมียวจะปรับที่ไฟบนล่างเปิดพัดลมค่ะ การเผาเตาจะช่วยขจัดสารต่างๆที่มาจากโรงงาน เวลาอบอาจจะมีกลิ่นแปลกๆบ้างค่ะ เตาอบมีไฟส่องสว่างให้ด้วย ตรงที่จับเขาก็ทำมาสวยงามกันความร้อนได้ดี ตอนนี้เผาเตาไปประมาณ สิบ นาทีค่ะ เรามาดูเทอร์โมมิเตอร์กันดีกว่าว่าตรงไหม ตอนนี้อุณหภูมิในเทอร์โมมิเตอร์ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ องศาพอดีเลยค่ะ ถือว่าร้อนเร็วอยู่นะ ปล่อยให้เครื่องทำงานจนครบเวลาจากนั้นก็เปิดฝาทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วเราค่อยใช้งานปกติค่ะ